เหตุชำระหนี้แค้นล้างเลือดกันในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เมื่อต่างฝ่ายต่างเป็นคู่อริกันยามเมื่ออยู่นอกคุก ฝ่ายหนึ่งตามยิงจนพี่ชายของอีกฝ่ายหนึ่งต้องรับเคราะห์ตายแทน น้องชายที่ยังเหลืออยู่ ควงปืนไล่ล่าเพื่อล้างแค้นคู่อริ แต่กลับถูกตำรวจตั้งด่าน จับปืนคาด่านแล้วนำตัวไปฝากขังไว้ในเรือนจำ แต่คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันไปได้ ความแค้นและการไล่ล่ากลับไม่ยุติลงง่ายๆ เมื่อปรากฏว่าคู่รักคู่แค้นที่ลอยนวลอยู่นอกเรือนจำกลับถูกตำรวจจับในข้อหาชิงทรัพย์ และส่งตัวเข้าเรือนจำเดียวกัน และที่นี่เอง การชำระหนี้แค้นยังไม่เลือกเวลาและสถานที่จึงได้เกิดขึ้น เรื่องราวตำนานคดีดัง โคตรแค้นฆ่าคาคุกจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 9 นาฬิกา วันที่ 10 พฤษภาคม 2524 เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้โทรศัพท์แจ้งต่อร้อยตำรวจตรีสาธิตเจริญพิภพร้อยเวรสน.สำราญราษฎร์ว่า เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาค่ำคืนวันที่ 9 พฤษภาคม 2524 ที่ผ่านมา ได้มีผู้ต้องขังชายแทงกันตาย ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบสวนด้วยร้อยตำรวจตรีสาธิตจึงรายงานต่อพันตำรวจโทบริบูรณ์วุฒิภักดีสารวัตรใหญ่และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ พร้อมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจก่อนจะรุดไปสอบสวน ปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปที่ตึกนอน1ห้องหมายเลข 13 ได้พบศพผู้ต้องขังชายทราบชื่อต่อมาคือนายพิสิทธิ์อายุ 30 ปี ผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย์ท้องที่สน.นางเลิ้งนำตัวมาฝากขังเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม สภาพถูกแทงที่บริเวณหน้าอกพรุนนับได้ประมาณ 30 แผลและยังมีรอยถูกแทงตามแขนขาทั้งสองข้างอีกราวๆ10 กว่าแผลรวมบาดแผลที่นายพิสิทธิ์ถูกแทงทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 40 แผลด้วยกัน ส่วนมือสังหารนั้นเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ตึกเดียวกัน ชื่อนายไพศาลอายุ 29 ปี ต้องหาในคดีพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต ตำรวจท้องที่สน.ชนะสงครามจับกุมตัวแล้วนำตัวเข้ามาฝากขังก่อนนายพิสิทธิ์เพียงไม่กี่วัน หลังจากแทงนายพิสิทธิ์ถึงแก่ความตายนายไพศาลได้เข้ารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่เรือนจำพร้อมเหล็กแหลมที่ใช้เป็นอาวุธ หลังจากเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพนายพิสิทธิ์แล้ว เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำถึงสาเหตุที่นายไพศาลแทงนายพิสิทธิ์ได้ความว่าก่อนหน้าที่นายไพศาลจะถูกจับในข้อหาพกพาอาวุธปืนนั้น ได้ถูกนายพิสิทธิ์คู่รักคู่แค้นที่อยู่นอกเรือนจำตามฆ่าตามล้าง โดยต่างคนต่างมีบ้านอยู่ในย่านเขตอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีด้วยกันทั้งคู่ โดยในการตามล่าตามล้างกันระหว่างคนทั้งคู่นั้นนายไพศาลกล่าวว่าเริ่มจากการทะเลาะกันในเรื่องส่วนตัว และถูกนายพิสิทธิ์ตามไล่ยิงมาแล้วหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายพี่ชายของนายไพศาลถูกกระสุนปืนลูกหลงจากการดักยิงของนายพิสิทธิ์จนถึงแก่ความตาย นายไพศาลให้การต่อว่าเมื่อเสร็จจากงานศพพี่ชายจึงได้หาซื้ออาวุธปืนแล้วออกติดตามล่าเพื่อฆ่าล้างแค้นนายพิสิทธิ์ให้จงได้แต่โชคร้ายกลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ชนะสงครามตั้งด่านตรวจจับอาวุธปืนจึงถูกนำตัวมาฝากขังและก่อนหน้านี้ได้มีญาติมาแจ้งให้ทราบแล้วว่านายพิสิทธิ์ได้ถูกตำรวจสน.นางเลิ้งจับในคดีชิงทรัพย์ทั้งนายไพศาลและเหล่าญาติจึงคอยเฝ้าติดตามผลคดีจนทราบว่านายพิสิทธิ์ได้ถูกตำรวจนำตัวไปฝากขังเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในช่วงเย็นวันที่ 8 พฤษภาคมการล้างแค้นจึงได้เกิดขึ้นอีกครั้งในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงถัดมานั่นเอง และนั่นจึงเป็นคราวเคราะห์ของนายพิสิทธิ์ที่ถูกส่งตัวมาควบคุมอยู่ในตึกเดียวกับนายไพศาลที่ถูกควบคุมตัวอยู่ก่อนแล้วแต่นายพิสิทธิ์นั้นไม่ทราบอะไรระแคะระคายเลยนายไพศาลได้เตรียมหาเหล็กแหลมไว้แล้วลอบไปที่ห้องนอนก่อนกระหน่ำแทงนายพิสิทธิ์ขณะกำลังนอนหลับโดยการขึ้นเหยียบอกแล้วจ้วงแทงอย่างไม่ยั้งมือด้วยความแค้นกระทั่งอกพรุนก็ยังไม่หายแค้นกระหน่ำแทงแขนขานายพิสิทธิ์จนกระทั่งเพื่อนผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องเดียวกับนายพิสิทธิ์เข้าห้ามปรามจับตัวแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เรือนจำควบคุมตัวนายไพศาลไว้ก่อนแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบสวนดำเนินคดีในช่วงเช้าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อายัดตัวนายไพศาลไว้ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาอีกข้อหาหนึ่งแล้ว เรื่องราวความแค้นนักโทษและเรือนจำยังไม่จบลงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา 21:30 น.วันที่ 29 พฤศจิกายน 2524 พันตำรวจโทชัยชาญเงินมูลสารวัตรใหญ่สภอ.ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจตรีสุบินจันเพชรสารวัตรปราบปรามดาบตำรวจใบไม้แก้วดาบตำรวจชูขันแก้วจ่าสิบตำรวจไพโรจน์ปลอดโปร่งจ่าสิบตำรวจสุพจน์ปลอดโปร่งสิบตำรวจตรีมานิตดีบุกคำและพลชวนกาญจนาวัฒน์ได้ตั้งด่านตรวจที่บริเวณบ้านหันตะเภาหมู่ 11 ตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ตามวันและเวลาดังกล่าวมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมีชายซ้อนท้ายมา3คนกำลังแล่นเข้าด่านโดยมุ่งหน้ามาจากทางบ้านหานตะเภาตำรวจจึงส่งสัญญาณไฟฉายให้จอดรถเพื่อจะตรวจพอเข้ามาใกล้เมื่อเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่ชายที่ซ้อนท้ายหลังสุดได้กระโดดลงจากรถพร้อมปืน M16 ที่พาดตักมาส่วนชายที่ซ้อนท้ายอีกคนได้ใช้ปืนพก 11 มม.ยิงเบิกทางเพื่อแหวกวงล้อมของตำรวจก่อนหลบหนีไปแล้วทิ้งพรรคพวกที่มีอาวุธปืน M16 ไว้คนเดียวปรากฏว่าชายที่มีอาวุธปืน M16 วิ่งลงข้างทางซึ่งเป็นทุ่งนาป่าละเมาะตำรวจจึงกระจายกำลังกันล้อมและค้นหาตัวอยู่นานราวๆ2 ชั่วโมงกระทั่งเมื่อใกล้ถึงตัวคนร้ายปรากฏว่าคนร้ายใช้อาวุธปืน M16 สาดยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่เป็นชุดๆเมื่อตำรวจบีบวงล้อมเข้าไปใกล้และใช้อาวุธปืนนานาชนิดยิงโต้ตอบจนเสียงปืนดังลั่นสนั่นทุ่งราวๆ20 นาทีกระทั่งเสียงปืนจากฝ่ายคนร้ายสงบลงตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่พบว่าคนร้ายโดนกระสุนปืนเจ้าหน้าที่เข้าแสกหน้านอนเสียชีวิตโดยมีปืนพก 11 มม.อยู่ในมือกระบอกหนึ่งส่วน M16 กระเด็นตกในบริเวณใกล้เคียงท่ามกลางปลอกกระสุนที่คนร้ายยิงสู้ตำรวจหล่นเกลื่อนบริเวณนั้น หลังเกิดเหตุพันตำรวจโทชัยชาญเงินหมุนสารวัตรใหญ่สภอ.ท่ายางได้วิทยุรายงานไปถึงพันตำรวจเอกธรรมนิตปิตะนีรบุตรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีและพันตำรวจโทสมฤทธิ์ยังปรีดารองผู้กำกับการได้เดินทางมาร่วมสอบสวนทราบความภายหลังว่าคนร้ายที่ถูกตำรวจยิงตายชื่อนายประเสริฐอายุ 27 ปีบ้านอยู่หมู่ 11 ตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางโดยเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ราวเดือนเศษโดยต้องโทษในคดีร่วมกับพวกปล้นรถบรรทุก10 ล้อเจ้าหน้าที่สืบทราบอีกว่านายประเสริฐกำลังมาตามล่าเอาชีวิตพรรคพวกที่ร่วมปล้นที่ประจวบในครั้งนั้นแล้วหักหลังแจ้งตำรวจจนนายประเสริฐต้องโทษจำคุกครั้นเมื่อพ้นโทษมาได้นายประเสริฐจึงออกตามล่าเพื่อนทรยศมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่พบตัวพอดีมาเจอกับด่านตรวจตำรวจแล้วฮึดสู้และโดนยิงตายดังกล่าวส่วนพวกที่เหลือนั้นยังหลบหนีไปได้ และต่อมาเวลา 13:30 น.วันรุ่งขึ้น 30 พฤศจิกายน 2524 นายเจริญจันทพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบุรีได้โทรศัพท์แจ้งต่อพันตำรวจเอกธรรมนิตปิตานีรบุตรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีว่าได้มีนักโทษชาย2คนพยายามแหกเรือนจำหลบหนีปรากฏว่านักโทษคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ยิงถึงแก่ความตายส่วนอีกคนหลบหนีไปได้หลังรับแจ้งพันตำรวจเอกธรรมนิตพร้อมด้วยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จึงรุดไปสอบสวนที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพนักโทษชายนุกูลอายุ 25 ปีจำคุกในคดีปล้นฆ่าสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม.ที่กลางอก 3 นัดถึงแก่ความตายที่หน้าบ้านผู้บัญชาการเรือนจำห่างจากเรือนจำมาเพียงเล็กน้อยจากการสอบสวนได้ความว่ามีนักโทษชายคนหนึ่งหลบหนีไปได้ทราบชื่อต่อมาคือนักโทษชายชาตรีอายุ 26 ปีต้องคดีปล้นฆ่าเหมือนกันโดยก่อนหน้าที่2นักโทษจะแหกเรือนจำหลบหนีนายเจริญซึ่งนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานได้ยินเสียงผู้คุมเรือนจำร้องเอะอะโวยวายว่ามีนักโทษเรือนจำหลบหนีพอได้ยินจึงได้ระดมผู้คุมจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือปิดขวางหน้าประตูเรือนจำทางออกระหว่างนั้นเองนักโทษชายนุกูลกับนักโทษชายชาตรีกำลังไต่ลูกกรงเหล็กชั้นในออกมาเพื่อจะหลบหนีออกสู่ภายนอกพอเห็นนายเจริญกับผู้คุมปิดทางหนีนักโทษชายทั้งสองได้ตัดสินใจใช้หัวชนเพื่อทะลวงหลังคากระเบื้องแล้วปีนหลังคาหลบหนีต่อผู้คุมจากป้อมทั้ง4ด้านจึงระดมยิงด้วยปืนกลนักโทษชายทั้งสองกลิ้งล่างกลิ้งตัวไปตามหลังคาหลบหลีกหากกระสุนของเจ้าหน้าที่แล้วได้กระโดดลงจากหลังคาออกสู่ภายนอกเรือนจำก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนีโดยนักโทษชายนุกูลได้วิ่งผ่านหน้าบ้านผู้บัญชาการและประจันหน้ากับนายชัยวัฒน์โมสุทธิผู้คุมแผนกการเงินที่เข้าขวางและชักบัตรประจำตัวประกาศให้หยุดแต่นักโทษชายนุกูลกลับวิ่งเข้าชนหมายเข้าแย่งปืนนายชัยวัฒน์จึงยิงป้องกันตัวกระสุนเจาะเข้ากลางอกแน่นิ่งสิ้นใจอยู่กับที่ส่วนนักโทษชายชาตรีนั้นสามารถหลบหนีไปได้โดยวิ่งไปขึ้นรถปิกอัพของพรรคพวกที่จอดรออยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์บนถนนสุรพันธ์แล้วบึงหลบหนีไปโดยเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ตามไปได้สาดกระสุนเข้าใส่รถไปหลายสิบนัดแต่ท้ายที่สุดก็ยังสามารถหลบหนีไปได้ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel